สวัสดีชาวโลกเรามาเปิดตอนนี้ ตี 4:40 นาทีนะฮะของวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม วันนี้เรามางาน Walk Run Bike ครั้งที่ 9 นะฮะ แถวสนามหลวงนี่คือปิดเลย ก็เป็นงานค่อนข้างใหญ่เลยนะ โอ้คนเพียบเลย คือตั้งแต่งาน Lazada Run เราก็ไม่คิดว่าชีวิตจะมางานใหญ่อีก รอบนี้มาแก้มือกันก่อนนะฮะ ก็สำหรับกำหนดการเนาะ เดี๋ยวตี 5เขาปล่อยตัว 10 กิโล แล้วก็ตี 5:15ปล่อยตัว 5 กิโลของเราคือ 5 กิโลนะฮะ
นะครับ10 นาทีเศษๆเดินถ่ายภาพได้
ระหว่างนี้ ฉันหาน้ำกินก่อนดีกว่า
ครับอีกครั้งครับขอชูมือครับชูสองมือครับเป็นภาพนิ่งครับและภาพเคลื่อนไหว
เติมน้ำจ้า แง่ได้โพคาริสเวตจ้า ซึ่งคนเยอะมาก โอเคเดี๋ยวเราก็รอ 10 กิโลไปแล้วเราก็เตรียมเข้าบล็อก ของ 5 โล
<laughs>
โอ้โห 5 กิโลเขาดูพร้อมมากเลยนะคะ 5 กิโลโบกไม้โบกมือหน่อยค่ะ 5 กิโล
3 2 1
ได้อย่างสะดวกด้วยนะคะ
ได้ครับ
กดนาฬิกากด
นอกจากผู้หลักผู้ใหญ่ข้างบนแล้วนะครับวันนี้เรายังมี
เส้น
ปีหน้า
ต้องไปปีหน้า
ค่ะ
ปีนี้ไทยเฮลท์ไทยแลนด์คนแน่นมากเลยนะครับ
ค่ะ
มากไปช้าๆ ไปช้าๆไปช้าๆ เราไปช้าๆ โอ้ก็ไปวนรอบสนามหลวงหนึ่งรอบ ก็ตรงตะกี้ มันเป็นทางที่เขาตั้งใจให้วิ่งใช่ไหมทำไมมีรถจอดขวางงง คนก็ออกกัน ตอนนี้ค่อยโล่งแล้วนะฮะ วัดพระแก้วครบ1 กิโลแล้ว วนมาถึงติดจักรยานปล่อยตัว ได้ออกราชดำเนินแล้ว ฉันจะโดนไฟแดงไหม จุดให้น้ำ2 กิโล ทำไมเลย2 โลมาแล้วยังไม่เห็นน้ำ สวรีประชาธิปไตย ก็ คนหยุดถ่ายรูปเยอะ เปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลน ตรงนี้มีโดรนด้วย ลานพลับพลา มหาเจษฎาบดินทร์ ราชดำเนิน นอกละ เห็นป้าย3 กิโลแล้ว ก็ยังไม่เห็น นี่คือ เจอแล้วยาดมกำน้ำ ก่อนจุดกลับตัว มา กลับตัว
ตัวแล้วพยายามกินซ้ายนะครับ เลนขวาเป็นเลนจักรยานนะครับ
มาถึงราชดำเนินอีกแล้ว รอการจราจร
ขอความชะลอนิดนึงนะคะ
เราวิ่งข้ามถนนกัน นี่จากไฟแดงก่อน
พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว ลานพระพา สาวรีย์ประชาธิปไตยอีกรอบนะฮะ น้ำอีกจุดหนึ่ง ก็ประมาณ4โลเนาะ9 กิโลนี่ของคนวิ่ง10มาสุดราชดำเนินแล้ว เดี๋ยวจะไปเข้าเส้นชัยสนามหลวงแล้ว สนามหลวงแล้ว เห็นเส้นชัยแล้ว5 กิโลพอดี มา เข้าเส้นชัยกันจ้า522 นาทีนะฮะ ได้แล้วจ้า
ใน 76 จังหวัดครับ
ใช่ค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะกับทุกท่านที่พิชิตเส้นชัยนะคะทั้ง
กลับกันดีกว่า เดี๋ยวไปขับรถเมล์
5 กิโลเมตรแล้วก็ 10 กิโลเมตรค่ะอย่างที่บอกว่า
เดี๋ยวไป ขอโพคาริ
เราเดินทางมายาวนาน ยาวไกลนะคะ ถึงปีที่ 9 แล้วค่ะพี่นงค่ะเราจะได้พบกับด้านบนเวทีซึ่งจะเป็นช่วงพิธีเลยค่ะ ท่านจะมาในช่วงของพิธีการซึ่งจะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย
ก็มีบูธสปอนเซอร์เพิ่มนะฮะ เราไปเอาโปคาริแล้วกันนะ ได้ขนมได้โปคาริ ได้แผ่นแปะแก้ปวด สู้ๆนะครับกลับก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีเกือบสุดไม่สุดตรงที่เนี่ยตรงทางเดินข้างรอบเนี่ยคือถ้าใช้วิ่งจริง ทำไมจัดรถมาจอดตรงขวางทางเดิน แล้วก็ เลนวิ่งตัดไปตัดมาอันนี้ก็พอเข้าใจเพราะว่าไม่ได้ปิดการจราจร 100% น้ำ2 กิโลทำไมไม่มีไปมีตรง3 กิโลเกือบครึ่งตรงจุดกลับตัว นะฮะ แต่ตรง4 กิโลมีนะ ก็เลยแบบอะไรเนี่ย ระหว่างนี้ก็ ขอตัวกลับก่อนนะครับ บายบายสวัสดีครับ